สปปลาวนั้นง่ายหนึ่งมีน้ำโขงกั้นน้ำเหือกั้นและคนในประเทศนั้นเป็นมิตร คุยกันรู้เรื่อง เขมรยากเพราะเป็นผืนดินต่อกัน ทุกคนเส้นแผนที่แต่ละคนเนี่ยขีดไปถึงไหน บางทีมันตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างมันก็เลยยาก มีทางเดียวคือต่างฝ่ายต่างอยู่ถ้าไม่พูดคำนี้ เอาแผนที่มา มาทาบกัน ทะเลาะกันทั้งปี ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องอีกอย่างหนึ่ง คนเขมรคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอ้โห พี่น้องคนลาวถึงกับใจฟูเลยทุกคนที่แม่ทัพภาคสองเนาะ พูดถึงคนลาวได้อย่างแบบ เป็นพันธมิตรทุกคนบอกได้เลยว่าข้างบ้านเนาะได้ยินคำนี้ของแม่ทัพภาคสองนี่บอกได้เลยว่า อิจฉาตาร้อนคนลาวแน่นอนทุกคนเพราะหยังเพราะว่าไทยลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้องเนาะพี่น้องเป็นพันธมิตรที่แท้จริงทุกคนที่ไม่เคยคิดร้ายต่อกันเนาะพี่น้องแตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะคือเขมรนี่ทุกคน คิดที่เนรคุณทุกคนไม่คิดสำนึกบุญคุณที่ประเทศไทยมอบให้ทุกคน งานนี้บอกได้เลยว่าได้ยินคำที่แม่ทัพภาคสองลั่นมานี่บอกได้เลยว่าอิจฉาลาวแน่นอนทุกคนที่ประเทศไทยเนาะรักประเทศลาวขนาดนี้ทุกคนพูดถึงประเทศเว้าถึงประเทศลาวในทางที่แบบเป็นพันธมิตรเนาะทุกคนมาเบิ่งมาชมนำกันทุกคนว่าจะเป็นยังไงเนาะ สบายดีสบายดีเด้อจ้าพี่พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้ามื้อนี้น้องรัดไปเลื่อนเห็นคลิปของแม่ทัพภาคสองทุกคนที่กล่าวถึงอ่าประเทศลาวหรือว่าเป็นประเทศที่เป็นพันธมิตรที่แท้จริงทุกคนซึ่งแตกต่างจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะกัมพูชาเนาะที่คิดแต่จะทำร้ายคิดแต่อยากได้ของคนอื่นทุกคนโดยที่ไม่คำนึงเนาะผลเสียที่ตามมาทุกคน และหลักๆเลยทุกคนแม่ทัพภาคสองนี้ได้กล่าวถึงประเทศลาวนี้ บอกได้เลยว่าคนลาวเนาะที่ได้เห็นคลิปนี้ทุกคนใจฟูแน่นอนทุกคนย้อนหยังย้อนว่าพันธมิตรที่แท้จริงเนาะที่ทางประเทศไทยเห็นว่าอ่าทางฝั่งลาวเฮาเนาะเป็นมิตรที่แท้จริงทุกคนไม่เคยคิดร้ายต่อกันเนาะสมแล้วที่เป็นบ้านพี่เมืองน้องทุกคน ซึ่งคลิปวิดีโอนี้น้องรัฐจะพา พี พี เอฟ ซี มาเบิ่งมาชมเรื่องเล่า ในการพูดคุยให้สัมภาษณ์ของแม่ทัพภาคสองว่าจะเป็นแบบใดทุกคน ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอที่เห็นแล้วประทับใจแฮงเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันทุกคน
ปัญหาชายแดนมีอยู่สองอย่างเท่านั้นเองที่เราต้องแก้นะหนึ่ง ภูมิภูมิประเทศสองคนนะ คนในประเทศนั้นๆ มีอยู่สองอัน ทุกวันที่มีปัญหาอยู่ คนจะอันดับหนึ่งก่อน เพราะคนอยู่ตรงนั้นน่ะคนประเทศนั้นน่ะเป็นอย่างนี้ ถ้าไปคุยกับคนมันปัญหามันก็ไม่มี คนเขมรน่ะผู้นำเขมรเป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้ ปัญหามันถึงมี แล้วคนใน สปป.ลาวล่ะ เขาก็อยู่อย่างนี้เขาให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันก็ไม่มีปัญหา พี่กุ้งไปเจอท่านรองกรมใหญ่เสนาธิการทหารลาวเขาก็พูดภาษา <coughs> อีสานด้วยกันนี่แหละ ก็กินข้าวกินปลาร้ากินป่นกินส้มตำคือกันนี่แหละ <coughs> ท่านก็บอกท่านรู้จากประวัติศาสตร์ประเทศไทยมากกว่าแม่ทัพอีกท่านวันทองบุตรวงศ์นะ นี่คือความความผูกพันที่มีต่อกันล้าน ช้าง ใช่ไหมครับ นานใช่ไหม นี่แม่ทัพก็พอจำได้อยู่นะ ล้านนาอยู่ไหนครับล้านนา อืมเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่คือความผูกพันแล้วก็ เป็นประเทศที่ติดกับไทยประเทศเดียวที่ พูดภาษากันรู้เรื่องโดยไม่ใช้ล่าม แม่ทัพยืดอกกอดอกคุยได้อยู่ประเทศเดียวคือประเทศลาวนี่แหละ เพราะ ใช้ภาษาเดียวกัน <laughs> นะ แล้วเขาให้เกียรติเรา ฝรั่งเศสรศหนึ่งร้อยสิบสองแบ่งใช่ไหมครับ ยุคล่าอาณานิคมเผอิญฝรั่งเศสเป็นคนแบ่ง เส้นเขตแดนไง เขาเป็นประเทศอะไรล่ะ ประเทศมหาอำนาจ เราสู้เขาไม่ได้หรอก แล้วเขาจะขีดตรงไหนล่ะ ไม่ต้องบ่นหรอกครับเป็นเราเราก็ทำก็คือ เส้นเขตแดนน้ำโขง ให้ใช้ร่องน้ำลึกเป็นเส้นแบ่งเขต โดยเอาร่องน้ำลึกติดประเทศไทยเป็นเส้นแบ่งเขต ถ้ามีเกาะ ให้เอาร่องน้ำลึกระหว่างเกาะกับประเทศไทยเป็นเส้นแบ่งเขตมันฉลาดไหมครับ ฉลาดนะ สมัย เสด็จปู่ทำอะไรได้ครับก็เขาไปหามหาอำนาจไง ใช่ไหมครับแต่ เกาะดอนที่เกิดขึ้นใหม่ ใกล้อธิปไตยฝั่งไหนก็ขอให้เป็นของฝั่งนั้นเห็นไหมครับนี่คือเราไปเริ่มฉลาดแล้วแล้วก็เริ่ม balance power ทางทหารเริ่มใกล้เคียงกันเริ่มเราเริ่มมีพลังต่อรอง เกาะดอนที่ใกล้ประเทศไหนให้เป็นอธิปไตยของประเทศนั้นที่เกิดขึ้นใหม่นะ เราก็เลยได้เกาะเพิ่มเห็นไหมครับ ขึ้นมาบ้างจากน้ำลด นะแล้วก็ สันทรายมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมาเป็นเกาะอย่างเงี้ย นะครับแต่ คนในประเทศสปป.ลาวนั้น เขาเป็นมิตรกับเรา ไม่มีปัญหาครับ และง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือมีน้ำเหืองกั้น และมีน้ำโขงกั้น อะไรที่มีกีฬายกตัวอย่างกีฬาชนิดไหนที่มีตะข่ายกั้นจะไม่ค่อยได้ตีกันนะ ไม่ค่อยตีกันเห็นไหมครับไม่ค่อยได้ทะเลาะกันหรอก แต่ถ้ากีฬาประเภทไหนที่ไม่ค่อยมีตะข่ายกั้นเนี่ยอย่างเช่นฟุตบอลอย่างนี้นะ บางทีก็วางมวยกันอยู่เรื่อย ก็เช่นกัน เขมร มันไม่มีน้ำกั้นไง มีดิน เขา ก็คิดเหมือนเราว่าดินแดนเขาก็ ก็พูดถึงเหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเรา เขาก็มองว่า เฮ้ยตรงนี้มันของเรานี่ตรงนี้เป็นของเรานี่เขาก็เอาแผนที่อะไรเขามาอ้างอิงก็ไม่ทราบ ไม่รู้แผนที่นั้นจริงหรือเท็จทำขึ้นใหม่หรือปลอมหรือยังไงไม่ทราบ แม่ทัพกุ้ง ที่กุ้งมาเป็นแม่ทัพผมไม่รู้หรอกคุณจะใช้แผนที่อะไร แต่ผมใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นที่รัฐบาลไทยรับรอง เท่านั้นผมไม่รู้หรอกสันปันน้ำอยู่ไหนผมรู้ผมจะไล่ตามขีดนี้ไป โค้งนะผมก็ไปตามโค้ง งอกตรงไหนผมก็เอาลังงอกอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วจับพิกัด จี พี เอส สิบตัว คุณห้ามล้ำเข้ามาไล่ไปคุณจะแบ่งไงผมไม่รู้ แล้วคุณบอกว่าปราสาทนี้เป็นของคุณ ผมรับทราบนะแต่ผมไม่ปฏิบัติ เพราะว่ามันอยู่ในเขตของผม ผมเข้าใจนะคุณจะมาเอาช่องบกผมเข้าใจแต่มันอยู่ในเขตผมผมก็ไม่ให้
โอ้โห พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันแล้วเนาะคือการพูดคุยของแม่ทัพภาคสองทุกคนซึ่งได้กล่าวเนาะเกี่ยวกับคนลาวหรือว่าประเทศลาวเนาะเป็นพันธมิตรที่แท้จริงทุกคนเป็นพันธมิตรที่แท้ทรูเนาะการสื่อสารการเว้าจาเนี่ยก็ฟังออกเนาะเข้าใจกันง่ายทุกคนแตกต่างจากกัมพูชาเนาะคือประเทศกัมพูชานี่ถ้าได้เข้ามาประเทศไทยนี่ต้องแบบฝึกฝนเนาะฝึกฝนการพูดการจาต่างๆเนาะและที่สำคัญทุกคนคือประเทศลาวเฮาอ่า และที่สำคัญเนาะพี่น้องประเทศลาวเฮาคือพันธมิตรที่แท้จริงเนาะบ่เคยที่จะมาสร้างปัญหาบ่เคยที่จะคิดร้ายกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นประเทศไทยเนาะทางอ่าแม่ทัพภาคสองเพิ่นเว้าบอกได้เลยว่าคนลาวเฮาได้ฟังได้ชมคือแบบใจฟูแน่นอนทุกคนเพราะว่าเพิ่นเว้าในอ่าสิ่งที่แบบ ไม่มีสิ่งที่แบบ อ่าคนลาวเฮาสิคิดร้ายกับประเทศไทยเลย คือมันจะบ่งบอกให้เลยว่าเป็นอ่าพันธมิตรที่แท้จริงทุกคน นี่แหละเป็นหยังคนไทยจึงฮักคนลาวเนาะญ้อนว่าการอ่าผูกพันเนาะการผูกพันการใช้ชีวิตเนาะคือคนลาวเฮานี่มาเฮ็ดงานเฮ็ดการในประเทศไทยนี่บ่เคยมีแบบว่าสิสร้างปัญหาให้กับประเทศไทยแบบหลายก็จะมีอยู่ส่วนน้อยแต่ทุกคนส่วนหลายนี่จะแบบ อยู่แบบเป็นพันธมิตรนั่นแหละพี่น้อง อันนี้น้องรัฐก็บ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังคนไทยคือแบบ อ่าใจดีกับคนลาวเนาะมอบโอกาสดีๆให้กับคนลาวหลายๆอย่างเนาะบ่ว่าจะเป็นเวียกงานทุกคนโอกาสหลายๆอย่างเนาะ คือเราจะเห็นผ่านมาเนาะพี่น้องฝ่ายตรงข้ามคือเขมรนี่เนาะสร้างแต่เรื่องแต่ราวสร้างแต่อ่า ข้อขัดแย้งให้กับประเทศไทยทุกคน ซึ่งมันบ่งบอกถึงอ่าการที่ ระบอบควบคุมหั้นแหละพี่น้อง การที่คุณเนาะคิดร้ายคิดจะเป็นศัตรูกับประเทศที่มอบโอกาสให้เนาะมอบโอกาสให้มอบชีวิตที่ดีให้เนาะคือคนเขมรเนาะในช่วงก่อนก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดอ่ะหาเวียกเฮ็ดงานทำในประเทศไทยเนาะชีวิตดีขึ้นก็ญ้อนว่าประเทศไทยเนาะซ้ำบ่หนำทุกคนยังแบบออกมาเว้าเนาะว่าอ่า ประเทศไทยนี่ทวงบุญคุณทุกคน อันนี้เราควรคิดว่า สิ่งที่เพิ่นเว้านี่มันแม่นความจริงบ่อันนี้น้องรัฐกล้าบอกได้เลยว่าประเทศไทยนี่มีบุญคุณกับเราหลายเนาะเพราะหยังเพราะว่า เรามีอ่ามีอยู่มีกินซุมื้อนี้เนาะเรามีเงินเก็บเรามีเงินใช้เนาะฝากให้พี่ให้น้องทางบ้านก็ญ้อนว่าเรามาเฮ็ดงานในประเทศไทยญ้อนเพิ่นให้โอกาสเนาะถ้าเพิ่นบ่ให้โอกาสนี่ก็ มันก็บ่บ่ผิดได้ทุกคน แต่ว่า ประเทศไทยนี่เพิ่นยอมรับเลยว่า เพิ่นเป็นที่พึ่งพาเนาะเป็นที่พึ่งพาของหลายๆประเทศเนาะที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยทุกคน นี่แหละ คือสิ่งที่สำคัญเนาะบอกได้เลยว่าแม่ทัพภาคสองนี่ได้ใจของคนลาวไปเต็มๆเลยพี่น้อง การอ่าการพูดการจาเนาะคือ แม่ทัพภาคสองนี่บอกได้เลยว่าเพิ่นเป็นกันเองเนาะเป็นกันเองทุกคนบ่ว่าจะเป็นอ่า ในหน้าที่การงานหรือว่าการพูดการจาเกี่ยวกับระหว่างประเทศนี่บอกได้เลยว่าน่ารักจริงๆเนาะพี่น้อง เอาละทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องรัฐกับพาพี่พี เอฟ ซี มาเบิ่งมาชมทุกคนการพูดถึงอ่าพันธมิตรเกี่ยวกับไทยลาวเนาะพี่น้องอ่าประเทศไทยกับประเทศลาวก็เปรียบเสมือนบ้านพี่เมืองน้องเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็ ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อที่เขามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย